หันไปมองข้างหลังของพวกเจ้าสิ
เฮ้ย ร่างซุ่มเฮาเข้าไปอยู่หันนะ หรือนี่หมายความว่าซุ่มเฮาตายแล้ววะเฮ้ย
พวกเจ้ายังไม่ตาย ข้าเพียงแค่ดึงวิญญาณของพวกเจ้า เข้ามาในห้วงนิมิตมายา
นิมิตมายาคืออะไร
นิมิตมายาก็คือห้วงแห่งความฝันยังไงล่ะ ตอนนี้พวกเจ้ากำลังอยู่ในความฝัน และความฝันในครั้งนี้ข้าคือผู้เป็นใหญ่ ใครที่ตายในห้วงแห่งความฝันแห่งข้าก็จะตายในโลกแห่งความจริงทันที
เออ คอยยังไม่อยากตายอ่ะคอยว่าท่านในเมียอยู่แหม
ฉันก็ยังไม่มีผลกันเลยแม่ นางปีศาจผมเทาพอจะมีทางอื่นไหมที่จะทำให้พวกฉันรอดอ่ะฉันยอมทำทุกอย่างเลย
ยอมทำทุกอย่างเลยอย่างนั้นหรือ นี่สินะสันดานมนุษย์ เห็นแก่ตัวชั่วช้าโลภมาก
มนุษย์ทุกคนก็ไม่ได้ชั่วเหมือนกันหมดหรอก อย่าเอาอคติส่วนตัวไปตัดสินคนอื่นได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์อมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเมืองบังบด ต่างก็ดีชั่วปะปนกันไปนั่นแหละ
จริงหรือ งั้นข้าขอพิสูจน์ ว่าพวกเจ้าทุกตัวทุกตน ที่อยู่ในห้วงแห่งความฝันของข้านี้ มีสันดานเห็นแก่ตัวชั่วช้าโลภมาก ดังเช่นที่ข้าพูดหรือไม่ โอมมายานิมิตะมายานิมินตัง อนันตะจตุพานังข้าขออัญเชิญวิญญาณวิญญาณังเข้ามาในห้วงนิมิตมายา
หนูมินตา นางดวงนายเพ่งทิดยืนหยุดอย่าไป
ไอ้กระรอก ไม่ต้องตาม นางปีศาจผมเทามันเรียกวิญญาณของทิศยืนหนูมินตานายเพ็งและนางดวงออกจากร่างไปแล้ว พวกเขาไม่รับรู้สิ่งที่เราพูดหรอก
เราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรือไงพี่ลิง
ใช่ หน้าที่ของเราทั้งสาม คือเฝ้าร่างของพวกเขาเอาไว้ ถ้าเจ้าเข็ม เอาชนะนางปีศาจผมเทาได้ วิญญาณของหนูมินตราทิศยืนนายเพ็งและนางดวงก็จะกลับเข้าสู่ร่าง
องค์พระช้างคุลีเจ้าข้า ได้โปรดคุ้มครองคุ้มภัยพวกเราทุกคนด้วยเถิด อย่าให้มีผู้ใดในขบวนของเราต้องตายเลย ขอให้ความดีคุ้มครองพวกเราให้รอดปลอดภัยด้วยเถิด
ลุงเพ็งป้าดวง นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
ลูกกับบ่ฮู้กันหนูมินตรา แต่เอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยนี่ ให้พวกเขาอยู่เกาะกลุ่มกันไว้เด้อ
พี่พนา
มิน
เยแพท ทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่กันได้
เดี๋ยว ทุกคนเงียหน้าตาจังสั้น เข็ม เข็มบ่ดีใจบ่ลูกที่ได้พ่อพ่อกับแม่
เข็มไม่ได้ดีใจหรอกจ้ะที่ได้เจอพ่อกับแม่ที่นี่เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เรากำลังอยู่ในโลกแห่งความฝัน ที่นางปีศาจผมเทาสร้างขึ้นมา
ชีวิตของพวกเจ้าทุกคน อยู่ในอุ้งมือของข้า ถ้าข้าบีบ พวกเจ้าก็ตาย แต่ถ้าข้าคลาย พวกเจ้าก็รอด
นางปีศาจผมเทาไว้ชีวิตพวกฉันเถอะนะจ๊ะนะข้าขอร้องแล้วยอมทำทุกอย่างเลยจ้ะนะฉันขอร้องนะจ๊ะ
แมนครับแมน ไว้ชีวิตซุมเฮาเถอะครับซุมผมยังไม่ทันอยากตายครับ อายุซุมผมยังหน่อยอยู่ ไว้ชีวิตซุมผมเถอะครับปีศาจผมเทาคนสวยครับอยากเสพพวกผมเห็นหยังผมยอมให้ทุกอย่างเลยครับ
ยอมทำทุกอย่างเลยอย่างนั้นหรือ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ยอมยอมเลยจ้ะทำได้ทุกอย่างเลยครับ